ครับลำดับต่อไปผมจะแนะนำเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องสไลด์หมูบางแบบนี้นะครับ เครื่องแบบนี้จะเป็นเหมือนเครื่องใช้แรงนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า เครื่องนี้ทนแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย เครื่องสามารถที่จะสไลด์หมูได้บางขนาดนี้นะเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ หรือจะเป็นแผ่นยาวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ดูนะครับ อ่าไม่ใช้ไฟฟ้าเลยครับ แผ่นแบนๆแผ่นยาวๆได้หมดเลย แต่ว่าจะใช้แรงนะครับ เรามาดูกันนะครับเหมาะสำหรับร้านชาบูมากเลยครับ อ่า เรามาดูดีกว่ามีดยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราต้องประกอบให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาหมูมานี่ในสภาพผมว่าหมูแช่แข็งมาแล้วครับ หมูแช่แข็งได้อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าหมูสด หมูสดหมูสุกต้องอีกเครื่องนะครับ อ่า ลองให้นางแบบ อ่านะครับ นางแบบเขาก็จะลองซอยให้ดูนะครับ ว่าเครื่องทำงานไง นี่แบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยแผ่นยาวๆเลยนะครับ อ่า ลองดู ลองดูนะครับว่ามันใช้แรงไง ใช้แรงเยอะไหมครับ ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นไงครับ ใช้แรงเยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะ
ไม่ ไม่เยอะนะครับเนี่ยแผ่นออกมาอย่างนี้เลย แผ่นใหญ่เลยนะครับ ได้แผ่นใหญ่เลย เหมาะสำหรับทำหมูชาบูนะครับ ได้หนาประมาณสักหนึ่งมิลหรือสองมิลหรือบางๆเลยก็ได้นะครับ ทำให้มันบางโดยเราที่เราจะปรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวดันนะครับ เพื่อที่จะให้รู้นะครับ เสร็จแล้วเครื่องอ่ะจะมีไอตัวหินหินขัดมาให้ด้วยนะครับ หินขัดจะเป็นอย่างนี้นะครับ หินขัดเนี่ยสามารถที่จะรับมีดได้เลยนะครับ ทนแน่นอนนะครับ รับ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 ก็คมอีกแล้วนะครับ แล้วก็หั่นได้อีก เดี๋ยวผมจะให้นางแบบลองทำเร็วนะครับอ้าวเอาเร็วดิ ซอยเร็วครับ เริ่มเลยครับ เอาแบบเร็วๆเลยนะครับ ดูว่าประสิทธิภาพเครื่องเนี่ยสามารถที่จะทำเร็วๆได้เลย เร็วเลยครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ฮะ ออกมาเรื่อยๆเลยครับ นะฮะ เร็วๆก็ได้นะครับ แผ่นเล็กๆออกมาเรื่อยๆ ลองแผ่นใหญ่บ้างนะ แผ่นใหญ่ๆหน่อย แล้วก็เอาให้มันเร็วๆหน่อยครับ ลองดูครับว่ามันใช้งานเครื่องง่ายนะครับ เป็นเครื่องกึ่งอัตโนมัตินะครับ ใช้แรงแต่ว่าไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมาย นี่เห็นไหมออกมาแล้วครับ ออกมาอีกครับ อ่า ออกมาอีกครับ อ่า แป๊บเดียวครับ นี่ นี่ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องแพงครับ ซื้อเครื่องกับผมไปแน่นอนกว่า ไปซื้อทำไมแพงๆ ถ้าเป็นผู้ชายนี่ยิ่งเร็วเลยนะครับ ฮะ ได้ประมาณสักหนึ่งหรือสองมิลนะครับ แบบนี้ เนี่ยชัดเจนเลยครับ เอาไปแช่ก่อนแล้วออกมาเลยครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ร้านชาบูใหญ่ ร้านชาบูเล็ก ไม่ต้องไปซื้อเครื่องแพงนะครับ เชื่อผม นี่ครับ เห็นไหมฮะ ดีมากๆเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ เร็วมากเลยครับ อ่ะ ลองทำเร็วๆหน่อยดิ คุณแบบทำเร็วๆหน่อย เห็นไหมนี่เร็วมากครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยฮะ เห็นไหมโอ้โห อย่างนี้มีแบบสิบโต๊ะยี่สิบโต๊ะกินทันเลยนะครับ เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ แล้วปลอดภัยเพราะไม่มีไฟฟ้าเลย โอเคนะครับ